จังหวัดร้อยเอ็ดประชุมติดตามความคืบหน้าการขยายโรงพยาบาลร้อยเอ็ดครั้งที่ 10 เดินหน้าบูรณาการทุกหน่วยงานผลักดันโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณสุขของจังหวัด วันที่ 2 ธันวาคม 2568 เวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดจัดประชุมการดำเนินการตามข้อปรึกษาหารือการขยายโรงพยาบาลร้อยเอ็ดครั้งที่ 10 โดยมีนางสาวปราณี วงศ์บุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยนายอนุรักษ์ จุรีมาศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมเพื่อพิจารณาความคืบหน้าและกำชับบูรณาการ การทำงานร่วมกันของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การประชุมได้สรุปผลการดำเนินงานที่ผ่านมา โดยภายหลังการขยายโรงพยาบาลร้อยเอ็ด จำเป็นต้องมีการจัดระเบียบพื้นที่และย้ายหน่วยงานราชการหลายส่วนออกนอกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งทุกอย่างงานได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และสามารถขับเคลื่อนงานได้อย่างเหมาะสมตามขั้นตอน ประเด็นสำคัญคือการจัดสร้างเรือนแถว 10 ครอบครัวและเรือนแถว 6 ครอบครัวเพื่อทดแทนบ้านพักสัสดีจังหวัดร้อยเอ็ด โดยโรงพยาบาลร้อยเอ็ดได้ดำเนินการขอให้ใช้พื้นที่จากมณฑลทหารบกที่ 27 แล้วอยู่ในขั้นตอนจัดซื้อจัดจ้างก่อสร้าง ด้านเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดอยู่ระหว่างกระบวนการจัดการทำการรับฟังความคิดเห็นประชาชน กรณีการปิดถนนรัฐกิจไคลคลา พร้อมเตรียมทำถนนทดแทนบริเวณเข้าโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ดตามหลักผังเมือง สำนักงานธนารักษ์พื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับพื้นที่ราชพัสดุรอ 15 ซึ่งมีหลายหน่วยงานทยอยมอบคืนพื้นที่ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดรื้อถอนอาคารแล้ว 7 หลัง และอยู่ในขั้นตอนประเมินราคาทรัพย์สินเพื่อดำเนินการขยายขายทอดตลาด นอกจากนี้หน่วยงานในพื้นที่ราชพัสดุรอ 15 ได้แก่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดร้อยเอ็ด ต่างอยู่ระหว่างกำหนดกรอบเวลาในการคืนพื้นที่ให้กรมธนารักษ์ต่อไป ขณะที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดร้อยเอ็ดได้ส่งมอบพื้นที่เรียบร้อยแล้ว การประชุมครั้งนี้มุ่งเน้นการติดตามบูรณาการและเร่งรัดโครงการเพื่อให้การขยายโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เกิดผลเป็นรูปธรรม และรองรับการบริการด้านสาธารณสุขของประชาชนในอนาคตอย่างเพียงพอ คมกฤษ พวงศรีเคน ข่าวภาค จังหวัดร้อยเอ็ด ภูวนัท แสงงาม PP NEWS THAILAND รายงาน